สวัสดีค่ะ วันนี้มีเรื่องที่ต้องจับตากันใกล้ชิดเลยนะคะ เรื่องข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านนะคะ ที่สหรัฐเพิ่งประกาศออกมา แต่ปรากฏว่าแป๊บเดียวเองก็มีรายงานว่าถูกละเมิดซะแล้ว ข้อมูลที่เรามีตอนนี้เป็นข่าวสั้นๆ ค่ะ เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะคะ ว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ครับ สวัสดีครับ คือการประกาศหยุดยิงครั้งนี้จริง ๆ ก็ถือว่าสำคัญนะครับ เพราะว่ามาจากมหาอำนาจอย่างสหรัฐเลย มันก็เหมือนมีความหวังเรื่องเสถียรภาพขึ้นมาบ้าง แต่พอสถานการณ์มันพลิกเร็วขนาดเนี้ยอันนี้น่าสนใจมากครับ
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก
แค่ไม่กี่ชั่วโมงเองนะ หลังประกาศ มันก็สะท้อนเลยว่าสถานการณ์จริง ๆ มันเปราะบางแค่ไหน
เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาไล่เลียงเหตุการณ์กันหน่อยนะคะ คือประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยประกาศเลยว่าทั้งสองฝ่ายตกลงหยุดยิงแบบสมบูรณ์แล้วใช้คำนี้เลย
อืมคำว่าสมบูรณ์แล้วนี่ดูดีมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ฟังดูเหมือนทุกอย่างน่าจะคลี่คลาย แต่ปรากฏว่าช่วงเช้าวันนี้เองค่ะ มีรายงานเลยว่าอิหร่านยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอล
โอ้โห
คือมันเกิดขึ้นแบบว่าเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองหลังจากข้อตกลงเริ่มมีผลเร็วมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ ความเร็วตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็นสำคัญเลย คือการยิงขีปนาวุธทันทีแบบนี้เนี่ยมันชัดเจนมากนะครับว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หรือแบบความเข้าใจผิดอะไรทำนองนั้น แต่มันถูกมองเลยว่าเป็นการละเมิดข้อตกลงหยุดยิง แบบชัดเจนแล้วก็เหมือนจะจงใจด้วยซ้ำ
นั่นสิคะ ที่สงสัยคือทำไมถึงต้องรีบละเมิดข้อตกลงขนาดนั้น ข้อตกลงที่เพิ่งประกาศโดยมหาอำนาจอย่างสหรัฐด้วยนะคะ มันดูโจ่งแจ้งไปไหมคะ
ครับครับ
หรือว่ามันมีนัยยะอะไรที่ลึกกว่านั้นหรือเปล่าคะ
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือการกระทำที่ดูท้าทายแบบนี้เนี่ย มันก็ตีความได้หลายอย่างเหมือนกันนะ อาจจะเป็นไปได้ว่ามีกลุ่มอำนาจบางกลุ่มในอิหร่านเอง ที่ไม่เห็นด้วยกับดีลนี้ตั้งแต่แรก แล้วก็อยากจะทำลายมันซะ หรืออาจจะเป็นการส่งสัญญาณส่งสารไปถึงอิสราเอลกับสหรัฐโดยตรงเลยว่าไอ้ข้อตกลงบนกระดาษเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนอะไร ความเป็นศัตรูกันมันยังอยู่จริง หรืออาจจะมองว่าอิทธิพลของสหรัฐไม่ได้มีผลขนาดนั้นก็ได้ครับ
แล้วผลที่ตามมาทันทีเลยล่ะคะ เกิดอะไรขึ้นต่อ
ผลก็คือทางรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลเขาก็สั่งการให้กองทัพตอบโต้ทันทีเลยครับ ตอบโต้อิหร่านอย่างรุนแรงด้วย
โอ้โห ทันควันเลย
ใช่ครับ มันแสดงให้เห็นเลยว่าไอ้กลไกการตอบโต้ทางทหารเนี่ยมันพร้อมทำงานตลอดเวลา ความพยายามทางการทูตที่เพิ่งคุยกันไปหยกๆเนี่ยถูกแทนที่ด้วยปฏิบัติการทางทหารแบบในพริบตาเลยครับ
โห สถานการณ์ก็เลยกลับไปตึงเครียดอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ใช่ครับ กลับไปจุดเดิมเร็วมาก
มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ ระหว่างคำประกาศสันติภาพ กับความเป็นจริงของความขัดแย้งที่มันยังคุกรุ่นอยู่ การหยุดยิงที่บอกว่าสมบูรณ์เนี่ย สุดท้ายก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆ เท่านั้นเอง
มันซับซ้อนมาก เกินกว่าจะแก้ได้ง่าย ๆ ด้วยการประกาศข้อตกลงจากคนนอกเพียงอย่างเดียว แม้ว่าคนนอกนั้นจะเป็นมหาอำนาจอย่างสหรัฐก็ตาม แรงกดดันจากภายนอกอาจจะมีผลบ้างหรอครับ แต่ว่าปัจจัยภายในนี่สิ ทั้งเรื่องความไม่ไว้วางใจกัน กลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ หรือแม้แต่อุดมการณ์ทางการเมือง พวกนี้ยังเป็นตัวแปรสำคัญที่คุมเกมจริง ๆ อยู่ครับ
แล้วอย่างนี้ทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงคะสำหรับคนที่ติดตามข่าวนี้อยู่ การที่ข้อตกลงระดับสูงมันล่มเร็วขนาดนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับโอกาสที่จะเกิดสันติภาพจริง ๆ ในตะวันออกกลางได้บ้างไหมคะ ดูเหมือนว่าแม้จะพยายามทางการทูตแค่ไหน มันก็ยังดูเปราะบางมาก ๆ เลย
นี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่ตามมาเลย การที่ข้อตกลงที่ประกาศโดยมหาอำนาจมันล่มสลายลงอย่างรวดเร็วแบบนี้เนี่ย มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า เอ๊ะ ข้อตกลงเหล่านี้จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่สัญลักษณ์ทางการทูตหรือว่ามันเป็นนกลไกที่มัน work จริง หรือว่ามันสะท้อนให้เห็นว่า ความมุ่งมั่นที่แท้จริงของแต่ละฝ่ายเนี่ยในการจะหยุดความขัดแย้งจริง ๆ เนี่ยมันอาจจะยังไม่มี หรือมันมีพลังอะไรบางอย่างที่เรามองไม่เห็นกำลังขับเคลื่อนเหตุการณ์อยู่หลังฉากที่เราไม่รู้อีกหรือเปล่า จากแค่รายงานข่าวสั้น ๆ นี้นะครับ มันเป็นเรื่องที่ต้องขบคิด แล้วก็ต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับเรื่องนี้